มาดูพระเครื่องกับช่อง YouTube ไอซ์ชัยนาท Amulet นะ รอบเย็นนะครับ สมเด็จวัดเกาะลอยนะหลวงปู่ทิมปลุกเสก สมเด็จวัดเกาะลอยหลวงปู่ทิมปลุกเสกมีกระเทาะขอบนิดหนึ่งนะฮะด้านนี้นะเอา250นะ250ปิดตาหลวงพ่อผันวัดลาดเจริญนะฮะปิดตาหลวงพ่อผันวัดลาดเจริญ ปิดตาหลวงพ่อผันวัดลาดเจริญ ปิดตาหลวงพ่อผันวัดลาดเจริญนะครับ หายากมากนะเอา400นะ400สมเด็จ นะชินราชวัดหัวนาหลวงพ่อกลวยร่วมเสกนะครับ300 บาทนะ300 บาท สมเด็จหลังเรียบนะวัดสารนาถปี2499คุณแม่ชีบุญเรือน อธิษฐานจิตนะครับ400 บาทนะสมเด็จหลังเรียบ แม่ชีบุญเรือน400พระกุวัดใหม่ปากบางนะ พระกุวัดใหม่ปากบาง400ปิดตามหาอุดนะปิดตาชนะคนนะปิดปลุกเสก2 วาระนะครับ วัดบวรกับวัดสุทัศน์นะครับวัดบวรและวัดสุทัศน์ ปิดตาเป็นเหรียญหล่อ เนื้อนวะนะตรงนี้ปาดหลัง ปิดตาชนะคนปี36เอา300นะครับ300 บาท เหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับ วัดสะพานสูงกองทุนปี59เนื้อทองแดงผิวไฟนะปี59นอนกล่อง300 25พุทธศตวรรษนะครับคู่นี้นะเอา450แล้วกันนะครับย่อนสวยนะนี่เลี่ยม1องค์แล้วก็ ไม่เลี่ยม1องค์450ปกโพหลวงพ่อเทียม วัดกษัตราปี2514นะครับปกโพสมเด็จปกโพเอา300สมเด็จพระครูละมูลนะศิษย์หลวงปู่เทียนวัดโบสถ์นะครับฝั่งตะกุด5 ดอกนะเอา400นะครับ400เหรียญวัดนาขวางรุ่น2นะเหรียญ หลวงพ่อสุดวัดกระหลงปลุกเสกนะครับด้านหลังเป็นยันตะก้อทองแดงผิวไฟนะครับจากวันแรก700เนี่ยวันนี้ขายแค่350แล้วกันนะเอา350มี สุดท้ายละ เหรียญหลวงพ่อเทียมวัดกษัตรานะครับ ไทยรักไทย400นะ400 เหรียญหลวง พ่อหินวัดหนองนานะครับเหรียญกลมหลวงพ่อหินวัดหนองนา จังหวัดลพบุรีนะครับ400 บาท ลูกอม อุดกิ่งนะครับหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกริ่นกฐิน ลูกอมอุดกิ่งหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกริ่นกฐิน350นะครับ พระรอดหนองมนนะครับเนื้อผงหลวงพ่อเดิม ร่วมเสกนะครับพระรอดหนองมน เอาเนื้อดำนะเอา400นะฮะ ก็มีชุดเหรียญกลมเล็กหลวงพ่อกวยนะครับเนี่ยเอาจอร์ดองค์ละ150นะล็อกเก็ต300ทั้งหมดเนี่ย650เนี่ยเอาไป500นะฮะเอา500 บาทล็อกเก็ตพิมพ์เล็ก เหรียญกลมเล็กหลวงพ่อกวยนะให้เลย4องค์เนี่ย500 บาท เหรียญหล่อหลวงพ่อพาน วัดโป่งกระสังนะครับ เหรียญหล่อหลวงพ่อพานเนี่ยผมมีเก็บไว้น่าจะ 4-5 องค์นะ ช่วงที่ สะสมสายหลวงพ่อพานนะครับ องค์นี้ผมคัดไว้กะว่าเก็บไว้องค์สุดท้ายนะเพราะว่าสวยนะผิวเป็น คล้ายๆประหลอดทองนะครับ เป็นเหรียญหล่อเนื้อนวะ ประสบการณ์สูงนะยันเต็ม กะว่าไม่ขายแต่ก็ อยู่ไม่ได้แล้วนะฮะ องค์สุดท้ายสวยที่สุดเท่าที่เคยเก็บมานะครับเอา 3,500 นะ 3,500 ดาบหักหลวงพ่อมุ้ยนะครับดาบหักหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่ 2,700 นะครับ 2,700 บาท เหรียญหลวงพ่อคำหลังสิงห์ใหญ่นะหลวงพ่อคำ ชาติสุโขนะครับหลวงพ่อคำ หลังสิงห์ใหญ่จังหวัดนครสวรรค์ ประสบการณ์เยอะมากสายเหนียวรู้จักนะครับพระเครื่องสายนครสวรรค์ชัยนาทอุทัย นะต้องรู้จักนะครับหลวงพ่อคำ ชาติสุโขนะครับ วัดสุวรรณรัตนนารามนะหลวงพ่อคำ เหนียวจริงนะเหรียญยอดฮิตนะครับของสายหลวงพ่อคำเหรียญหลังสิงห์ใหญ่นะเอา 6,000 บาทนะครับ 6,000 บาท ใครสนใจก็ทักไลน์มานะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ